สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับจะมาแนะนำคาเฟ่สำหรับคนที่รักสุขภาพ นี่คือพรรณฝัน farm and cafe นะครับที่นี่คือคาเฟ่ร้านอาหารมาที่นี่ทุกคนจะได้เพลิดเพลินกับบรรยากาศที่จะมีทั้งโซนดอกไม้ทั้งสวยทั้งสามารถนำมาตกแต่งจานอาหารได้ด้วยครับเป็นดอกไม้กินได้นะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่นั่งริมน้ำนะครับมีโต๊ะค่อนข้างเยอะนะเข้ามาด้านในคาเฟ่จะเป็นโทนสีขาวดูอบอุ่น clean clean สบายตาเมนูที่นี่จะไม่ได้มีแค่สลัดนะครับคือมีเยอะมากเมนูแรกที่อยากจะแนะนำคือสลัดโรลดอกไม้สามไส้ครับราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทสีสันมันตัดกันดูสวยน่ากินมากๆมีสามไส้นะครับไส้กุ้งไส้อกไก่แล้วก็คอหมูย่างครับเสิร์ฟพร้อมกับน้ำสลัดสามแบบเป็นน้ำสลัดเลมอนพริกไทยดำสำหรับจิ้มอกไก่ครับน้ำสลัดซีฟู้ดสำหรับกุ้งแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วสำหรับคอหมูย่างนะครับจานนี้จะเป็นสลัดแนวใหม่ที่ไม่ได้สวยอย่างเดียวรสชาติยังอร่อยด้วยแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยเมนูต่อมาจานนี้เป็นสลัดอกไก่ครีมฮันนี่เลมอนครับราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทเป็นเมนูที่เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพนะครับเพราะอุดมไปด้วยโปรตีนจากไก่แล้วก็วิตามินจากผักหลากหลายชนิดด้วยแล้วก็อันนี้เป็นสามชั้นคั่วพริกเกลือครับราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับหมูสามชั้นทอดจนกรอบคลุกเคล้ากับเครื่องพริกเกลือผัดแห้งๆกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ากันมากครับนอกจากนั้นก็จะมีเครื่องดื่มที่เป็น signature หลายๆตัวครับโดยเฉพาะน้ำผักผลไม้สกัดเย็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคนไม่กินผักและผลไม้แนะนำให้ดื่มตัวนี้แทนได้เลยนะครับร้านพรรณฝัน farm and cafe จะอยู่ในซอยหมู่บ้านจามจุรีบางบัวทองวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มส่วนศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่มครึ่งหยุดทุกวันอังคารยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับพิกัดและรายละเอียดดูเพิ่มเติมในช่องคอมเมนต์วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ